ว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก่อนที่น้ำจะมาเนี่ยก็ทุกๆภาคส่วนนะครับ
ต่อเนื่อง
เราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ความเสียหายตอนนี้เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับอาจจะเป็นเรื่องของกระชังปลาบ้างในเรื่องของที่นาที่สวนอะไรพวกนี้นะแต่ในเรื่องของคนเนี่ยนะครับคนเจ็บคนเสียชีวิตเรายังไม่มี
ครับ ไม่มีนะฮะ
นะเนื่องจากว่าเราได้ ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องนะครับทรัพย์สินก็เสียหายค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าทรัพย์สินของมีค่ามีบ้านในบ้านเนี่ยเราก็แจ้งประชาสัมพันธ์แต่เนิ่นๆ
ครับ
ให้เขาสามารถยกขึ้นสู่ที่สูงนะครับก็ลดการสูญเสียได้บ้างคือระดับน้ำเนี่ยถ้าเทียบกับทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้เนี่ยระดับน้ำที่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 ท่วมล้นเนี่ย ที่เออตลิ่งขึ้นมาก็ถือว่าไม่มากนะครับปีอื่นจะหนักกว่าแต่ว่าวงจะกว้าง
อ๋อแต่วงกว้าง
ครับวงกว้างเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่ราบลุ่มแล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานี
พื้นที่ท่วมซ้ำซากด้วยใช่ไหมฮะ
นะ ครับก็เป็นเป็นพื้นที่ที่ตั้งแต่ไล่จากแม่น้ำปัตตานีทั้งหมดนะครับเพราะว่า ปัตตานีเนี่ยเราเริ่มต้นก็จากต่อเขตกับจังหวัดยะลาที่
ครับครับ
ที่อำเภอยะรังนะครับน้ำนี่ก็ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าน้ำจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนางตาทานโตเมืองก็คือลงสู่แม่น้ำปัตตานีนะครับแล้วก็ไหลมาเรื่อยนะครับก็ไหลผ่านที่ไหนเนี่ยก็จะเออล้นตลิ่งแล้วก็ท่วมที่นั่นนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเรามาถือว่าเป็นปลายน้ำ
ครับ ครับ
เพื่อน้ำจะออกสู่อ่าวไทยนะครับออกทะเลสู่อ่าวไทยเนี่ยก็ถือว่าที่นี่อาจจะที่อื่นอาจจะแล้งที่ที่อื่นอาจจะไม่ท่วมแล้วแต่ว่าที่นี่อาจจะท่วมหลังเพื่อน
ครับ ตอนนี้
เพราะว่าน้ำมาที่นี่
น้ำกำลังขึ้นใช่ไหมฮะ
เอ่อคือน้ำขึ้นมันขึ้นอยู่กับ น้ำทะเลหนุนด้วย นะครับคือถ้าช่วงจังหวะน้ำทะเลหนุนเนี่ย น้ำจะไหลลงสู่ทะเลได้ช้า
ครับ
มันก็เลยจะมีการท่วมขัง นะครับ